สวัสดีฉันชื่อเจน ฉันย้ายมาจากกรุงเทพ เพราะที่บ้านมีปัญหาเลยได้มาอยู่กับคุณยายที่นี่ แต่ฉันก็ได้มาเรียนที่นี่แค่เทอมเดียว ฮ่า ฉันหวังว่าโรงเรียนใหม่จะไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะ และฉันขอให้คุณครูและเพื่อนๆใจดีกับฉันด้วยนะ
น้องครับ ไปช่วยกันทำเวรได้แล้วครับ
เฮ้ยกอนเราไปทำเวรกันเถอะ
เธอทำอะไรกันเดี๋ยวเราช่วยนะ
ได้สิ เรารีบมาช่วยกันเถอะ
ใช่ใช่จะได้ทันเข้าแถว
สวัสดีจ้า เรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับวัฒนธรรมท้องถิ่น เกี่ยวกับอะไรดูนี้ดูนะ อ๋ออ่าง วัฒนธรรมท้องถิ่นในหัวข้อวันนี้คือ เรื่องของ อาหาร ชอบอยู่แล้วอาหารห้องนี้ กินแซ่บคราวนี้จะให้แบ่งกลุ่มในการทำงานเป็นจำนวน 4 คนนะอ่ะเริ่มได้เลย
ครูให้พวกเราจับกลุ่มสี่คน แล้วพวกเรามีกันสามคนเราจะเอาใครเพิ่มอีกหนึ่งคนล่ะ
นั่นสิ เราจะเอาใครล่ะ
เธองั้นเราขออยู่ด้วยได้ไหมอ่ะ
ได้สิ เราจะได้สนิทกันมากขึ้น
แล้วอาหารประจำท้องถิ่นที่นี่คืออะไรหรอ เราไม่เห็นรู้จักเลย
ไก่ย่างวิเชียรบุรีไง อร่อยมากเลยนะ
ใช่ น่ากินมากเลย เธอเคยกินหรือเปล่า
ไม่เคยเลย รสชาติเป็นยังไงหรอ
เธออยากลองกินไหม พวกเรามีร้านประจำด้วยนะ
เอาสิ เธอว่างวันไหนกันหรอ
งั้นพรุ่งนี้พวกเราไปกันไหม
โอเค งั้นพรุ่งนี้พวกเราไปกัน
โหได้ร้านประจำของทุกคนเหรอเนี่ย
ใช่
ใช่ พวกเราเข้าไปข้างในกันเถอะ
เมนูที่พวกเธอแนะนำมีอะไรบ้างหรอ
นอกจากไก่ย่างวิเชียรแล้วยังมีเมนูอีกหลายเมนูที่น่ากินเลยนะ
เราลองสั่งให้เธอกินนะ
โอ้อาหารที่พวกเธอสั่งน่ากินขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่ใช่อาหารอร่อยมากเลยนะ เธอรีบลองชิมดูสิ
อาหารที่พวกเธอแนะนำอร่อยมากเลยนะ
เดี๋ยวสิ
เดี๋ยวสิ
พวกเธอไปไหนกันมาทำไมถึงมาช้าจัง
พวกเราไปซื้อของฝากให้เธอมา
ขอบคุณนะ
พวกเราตั้งใจซื้อให้เธอเลยนะ
ใช่ใช่เธอค่อยไปเปิดดูนะ
ขอบใจพวกเธอมากๆเลยนะ ไหนๆก็วันสุดท้ายแล้ว เรามาถ่ายรูปเก็บไว้กันดีกว่า
ได้สิ
ได้สิ
ตลอดหนึ่งเทอมที่ฉันได้มาเรียนที่นี่ ฉันมีความสุขมาก ได้เจอเพื่อนที่ดี ได้กินสิ่งที่ไม่เคยได้กิน ได้ทั้งประสบการณ์และได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ฉันไม่เคยกังวลเลยว่าชีวิตในโรงเรียนที่ฉันอยู่มาจะเป็นยังไง และอาหารจานนี้ไม่ใช่เป็นแค่ความผูกพัน แต่เป็นได้ทั้งมิตรภาพที่ดี เป็นความทรงจำที่ดีที่จะไม่มีวันลืมของฉันกับเพื่อนๆอีกเลย